สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel วันนี้ฝนฟ้าฝนมาแล้วครับผม วันนี้เรามีเมนูเด็ดอีกแล้วครับท่าน แมงนูนเจ้าพายุยังไง <laughs> นี่เลยครับเรามีเมนูเด็ดครับท่านผู้ชม นี่เลย วันนี้เราจะมาทำแกงแมงจีนูนนะครับ เป็นเมนูแปลกอยู่เหมือนกันครับ ใส่นี่แหละครับ ใส่บอนบอก บอนเมล บอนเต่า หลายชื่อเหลือเกิน อันนี้ แล้วก็เราจะใส่นี่ครับ ผักเชงดา วันนี้มีหน่อข่านะครับนี่ หลายท่านอาจจะเคยได้กินแล้วนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะยังไม่เคยกินนะครับ สูตรของเราวันนี้จะใส่ถั่วเน่าเข้าไปด้วยครับ วันนี้จะเป็นสูตรแกงแบบแกงรวมๆกันฝนมาแล้วครับ <laughs> ถ้าเป็นทางอีสานเขาจะแกงใส่หน่อไม้นะครับ แมงจีนูนแบบนี้นะครับเขาจะแกงใส่หน่อไม้ แต่ว่าเราจะมาแกงใส่อันนี้ครับ บอนเต่าหรือว่าบอนบอก มีท่านผู้ชมเคยถามมาในคลิปว่าลุงพูนอันนี้เอาไปทำอะไรกิน เอาแกงก็ได้ครับ ลวกกับน้ำพริกก็ได้ หรือว่าเอานึ่งกับน้ำพริกก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาไป ส่วนใหญ่เขาจะเอาแกงเลยครับ นี่นะ ไป มาลงมือทำครับ มาดูวัตถุดิบที่เราจะใส่เข้าไปมีอะไรกันบ้างครับผม นี่แผ่นเสียงทองคำหรือว่าแผ่นถั่วเน่านะครับ อันนี้ย่างมาเรียบร้อยแล้วครับ จี่ไฟมาเรียบร้อยแล้วย่างไฟหอมมากเลยครับ ก็จะมีพริกแห้งนะครับ กระเทียม หอมแดง แล้วก็มีเกลือ มีกะปิ แล้วก็อันนี้ผงชูรสครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ ถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่นัว ผักของเราก็จะมีนี่เลยครับ บอนเต่า ผักละหรือว่าผักชะอมนะครับ แล้วก็จะมีมะเขือเทศ บางท่านอาจจะใส่ บางท่านอาจจะมาใส่นะครับ แล้วก็จะมีนี่ อันนี้ผักเนี่ยนะ ผักเซ็งนะครับ ผักเซ็งดา เซ็งดาวนะ ก็จะมีหน่อข่ากับ ดอกข่านะครับนี่ แกงใส่แลน <laughs> ใช่ไหม <laughs> แกงใส่ผักนี่แหละครับเนาะ นี่ก็เป็นบอนเต่านะครับ หรือว่าบอนแบ้ว หรือว่าบอนบล็อกนะครับ นี่พระเอกของเราอยู่ตรงนี้เลยครับ นั่นก็คือแมงจีนูนนะ อันนี้วิเปียเด็ดปีกเด็ดหางมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกันครับ ว่าน้ำพริกของเราจะใส่อย่างเข้าไปพ่อง อันดับแรกใส่พริกเข้าไปเลยครับ พริกที่เราจะใช้เป็นพริกแห้งนะครับ นั้นก็ตามด้วยเกลือเลยครับผม กระเทียม โขลกให้มันละเอียด โอ้ มืดฟ้ามืดฝนนิดหน่อยครับผม วันนี้ฝนลงเม็ดครับ นี่ <laughs> เราเลยย้ายเข้ามากันข้างในนะครับ เรามาตำน้ำพริกกันต่อครับ จากนั้นก็ใส่กะปิเข้าไปเลยครับเน่าครับ ประมาณครึ่งแผ่น ครึ่งแผ่นกว่าๆครับ เพราะว่าเราใส่กะปิเข้าไปนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะใส่ปลาร้าก็ได้ครับ แล้วแต่เนาะ หรือว่าใส่ฮานะครับ มันจะอร่อยมากเลย ใส่ผงชูรสเข้าไปเลย ไม่เป็นไรก็ตามด้วยนี่ครับ หอมแดง ใส่เข้าไปเลยครับ ผมนี่ อาจจะมืดไปนะครับ ฝนตก น้ำพริกของเราเรียบร้อยแล้วครับ น้ำของเราก็เดือดได้ที่แล้ว วันนี้ทำที่ครัวโบราณอีกแล้วครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปเลยครับ เคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ครับผม รอให้น้ำแกงเดือดนะครับ โอ้ตอนนี้ก็รอได้ที่ได้ทางแล้วครับ จากนั้นก็เอาแมงนูนแมงจีนูนลงเลยนะครับ บดามากันเนาะ <laughs> ลงไปเลยครับ เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวรอสักพักรอให้แมงนูนเริ่มเปื่อยแล้ว ถึงจะเอาผักใส่นะครับ ตอนนี้ฝนก็ กระหน่ำถาโถมลงมา หนักมาก ดูเปียกหมดแล้ว <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งหลังบ้านนะครับ อยู่โซนหลังบ้าน เป็นเตาไฟเก่าๆของอุ้ยเตี้ยนะครับนี่ เตาโบราณ เดี๋ยวรอสักกำครับ แล้วเรารอผักใส่ครับ เอานอข่าใส่ก่อนนะมันแข็ง ใส่ไปเลยโอ้หักให้หน่อยบ่ หักละใส่ไปเป็นอันนะครับ ก็ผักนี่มันเปื่อยไวมากครับเราจะมีผักชะอมเนี่ยที่เปื่อยยากๆ ใส่ไปพร้อมกับข่าเลยครับ ใส่ลงไปแล้ว ใส่ลงไปแล้วโอ้แมงจีนูนของเราก็ ว่ายน้ำเล่น <laughs> โอ้ยหอมมากครับ น้ำหวานมาก เมื่อกี้ผมแอบชิมดู มันหวานแมงจีนูนนี่นะครับ มันจะหวานจะมันหอมถั่วเน่า สุดยอด เดี๋ยวรอผัก อันนี้มันต้องรอนะครับ ใส่เข้าไปเลย บางท่านอาจจะกลัวว่า ผักมันจะไม่เปื่อยถ้าใส่อันนี้เป็นอย่างครับ มันจะหวานมากเลยครับ เวลาใส่ก็ง่ายๆนะครับ บี้ลงไปแบบนี้เลย ใส่ลงไปทั้งลูกเลยนะครับ บี้ อันนี้ล้างมือมาแล้วนะครับ ถึงมาล้างมือมามันก็เชื้อมันตายหมดแล้วครับ มันร้อน ผักของเราน่าจะเริ่มได้ที่แล้วครับ ผักชะอมกับผักอันนี้น่าจะได้ที่แล้วเนาะ แล้วก็ผักนี่ลงไปเลยครับ โอ้ยหอมข่ามากเลยครับท่านผู้ชม ให้จมน้ำนะครับ รู้สึกว่าหม้อมันจะเล็กไปหน่อยนึง <laughs> ว่าบางท่านอาจจะมามัดก็ได้นะครับที่ผมมัดนี่คือมันจะกินง่ายครับเวลาตักขึ้นมาเนี่ยตักขึ้นมาทั้ง ทีละอันทีละอันแบบนี้ครับแล้วก็มาแกะกิน ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงครับ โอ้ดูแมงจีนูนของเรานี่ ดู โอ้ สุดยอดเมนูอาหารป่าครับผม นี่หน่อข่าของเราก็ดอกข่าเริ่มแตกแล้วครับเปื่อยแล้วเห็นไหมครับ ผักพวกนี้ต้มไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เปื่อยแล้วครับอันนี้นะผักบอนแบ้วนะครับ ในฟ้าก็เริ่มครึ้มคร่ำครึ้มคร่ำฝนตกลงมาเรื่อยๆแล้วครับ ดู โอ้วันนี้ตกแต่เช้าเลย ดู ไปเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยแล้วไปนั่งกินกันเลยครับนี่ได้ละเรียบร้อยแล้วครับนี่ หอมมากเลยครับ ดูน้ำมัน โอ้ เอาแมงจีนูนนี่แมงจีนูนดู โอ้โหไป ไม่ไหวแล้วหิวข้าวนะแล้วครับ ตักกินกันเลยครับ โอ้สวัสดีพี่เปียเลยครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอาจัดเลยครับพี่เปียจัดเลยอันนี้มาแกงแมงนูนครับแกงแมงนูนใส่ อันนี้ก็ บอนเบลหรือว่าบอนบล็อกนะครับ หรือว่าบอนเต่านะครับมีหลายชื่อเหลือเกินเรียกยากยากแล้วก็จะมีอันนี้เห็ดกับน้ำพริกข่าเนาะเปียเนาะน้ำพริกดำพริกดำแต่แดงปลาลึงครับ
อันนี้พริกดำนั่นพริกขา
และอันนี้น้ำพริกข่าครับ เอาเลยครับพี่เปียจัดเลย
จัดแมงนูนก่อนเนาะ
ลองจัดแมงนูนลงแมงนูนก่อนแล้วเนาะ หวานขนาดเลยนัวขนาดเลย เปื่อยก็
เว้ย
เปื่อยเนาะ
มันหวานดีกว่า
มาครับท่านผู้ชมกี่ข้าวด้วยกันครับ โอ้ยหิวข้าวขนาดแล้วครับฝนก็ตกแห่ฟ้าก็ฮ้องแห่ขลุ่มขลุ่มแมงนูนก่อนละเนาะ นี่เลย ลองชิมดู รสชาติจะเป็นแบบไหนบางท่านอาจจะกลัวนะครับ กลัวไม่ได้กิน
หายากเหมือนกันนะ
<laughs> หายากครับนี่เมนูนี่นะ ลองชิมดูครับท่านผู้ชม แมงจีนูนแซ่บๆมาครับกินน้ำกันกินข้าวน้ำกัน รสชาติมันๆหอมๆแต่สู้แมงบักขี้เบ้าบ่ได้ครับ เนาะเพื่อนเนาะ
แมงที่บอกนี่เหมาะ
สู้แมงบักขี้เบ้าไม่ได้แมงขี้เบ้าจะหอมกว่า
อันนี้มันพอหอม
แต่นี่ก็ลำไปแบบนะครับ ข้าวนึ่ง เปรี้ยวไม่เข้าละเอา กินก็เข้าลูกเลยว่ะ ปันใหญ่ปันถุงเลยว่ะ <laughs> ใจกะ <laughs> ว่าเล่นนะครับ เนี่ยครับ อยู่กับเปียกกับอู้เล่นอู้หยังกันไปครับ
มีสองคนไม่ลูกเนี่ยนี่
โอ้ ฟ้าห้องเราเปียกเข้าใจดู
เข้าใจข้าห้องมาแล้ว ทำอยู่อัน
แมงจีนูน ทำขายครับ
เนี่ย
เราต้องขออภัยที่ทุกท่านที่กำลังหิวข้าวแล้วมันดูนะครับ <laughs> หอม
เก็บก็ยากเนาะ แมงมุมนี่นะ
แกงใส่ผักชะอมนะครับ
เก็บก็ยากอันเก็บก็ยาก
แล้วก็ใส่อันนี้ด้วยครับ อย่างก็เป็นห้องอ่ะ
ผักเสียงดา
ผักเซงด้า แล้วก็มีหัวอันนั้นเป็นอะไรแล้วเนี่ย
เนี่ย ผักบอนบอกอ่ะ
บอนบล็อกครับ
บอนเบลบอนบอก
อันนี้มันจะหวานนะครับ จะให้รสชาติหวานมากเลยเนี่ย ขออนุญาตใช้มือนะครับ ว่าทางภาคเหนือเนี่ย เวลาเรากินเราก็กินกันแบบนี้แหละครับ จัดอันนี้ด้วย เห็ดลม อันนี้เห็ดอย่างไรครับ จิ้มกับน้ำพริก
เห็ดแดงทางนั้น
โอ้ย ช่วงนี้ถ้าคนเมืองหันนะครับ แล้วเห็ดบ้านไข่ที่ยังมาออกแล้ว โอ้ย น้ำตาแทบไหล <laughs>
ไปแต่เช้ายังไม่ได้กันหัว
หอม กับน้ำพริกข่า มาจิ้มกับนี่ก็อร่อยครับ
เก็บกำตัว
สดน้ำร้อนๆเนาะ เก็บกำตั๋ว หีบกำซิม
แม่ลุงพูนเก็บก็ว่าอุ้ยเป็ดเก็บมานะ
หีบแข่งกับฟ้า เนาะเบี้ยเนาะ
กับว่า
วันนี้ผมได้เอาช้อนกลางมาครับ เป็นยังเนาะ อยู่บ้านเดียวกัน กินด้วยกันก็ได้ ผมจะได้ไปออกไปแอวไหน มีเปียนะ ออกไปแอว ไม่หรอ
ออกไปแอวไปเที่ยวห้อง ก็ไปซื้อกับเขาซื้ออย่างเนี่ยค่ะมันจะไปแอวที่ไหน ข้างบ้านเขานี่โล
ขอจัดอันนี้สักคำเถอะเปีย
กับเขา
นี่
เอาเลย
หน่อคา โอ้แมงนูนเกาะเป็นปุก
ดอกขานี่หนอขา
หน่อคาเนาะ
ต้นกลางไม่บุญอยู่ไม่ได้เอาลงมา
เหมาะหาเปีย หวาน หอม มัน ผักชะอมนี่ก็อร่อย ผักชะอม
หมดหน่อยค่ะ
เวลากินก็กินยากอยู่เหมือนกันนะครับผักชะอมนี่ก็เนาะ หอม
เอาอยากเนาะ
ดูเปียกกิน เหมาะเนาะ ข้าวนึ่งฮ้อนๆข้าวจ้ำ หันก็หลังมือละ นี่นะครับเนียงนี่นะ เสร็จแล้วมุดน้ำแกงจ้ำน้ำแกงดูดน้ำแกงแล้วก็หงายขึ้นนะยกยกยก ยัดเข้าปาก มันลำมันอร่อย แต่ว่า แมงจีนูนนี่มันจะหอมไปอีกแบบเนาะเปี้ยเนาะเอามาแกงใส่แบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนึง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเอามาลองมาทำกินดูนะครับ อร่อยดีครับ แต่บางถ้าเป็นทางอีสานนะเขาจะ เอาแกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้สดนะครับ หน่อไม้ที่ไฟไหม้แล้วก็มันจะมีหน่อออกมานะครับ
มันจะหอม
มันจะหอมมากเลย เอามาแกงจะอร่อยมากเลยครับ มันจะหวานขมๆหวานๆ
เปิ้นเอาเผาอันเปิ้นเอาเผา
อันนี้ขาดครับ ขาดผักปอกกา หรือว่าผักตีนตุ๊กแกนะครับ นี่นะนี่เห็ดลมไม่ก่อนแบบเห็ดลมหรือว่าเห็ดหอมครับ จิ้มกับพริก
หอม
จุ่มแข็ง ถ้าจะให้เหมาะต้องจานครับ จานน้ำแข็ง คือเอาข้าวเหนียวนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ
จานข้าวเหนียว
กินวิธีนี้จะกินง่ายแล้วก็อร่อย นี่ พยายามทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแล้วก็ตักน้ำแกงเข้ามาราด
นะ
จานครับพี่น้องเหย นี่หน่อยแบบนี้นะครับ มันกินง่ายนะครับสำหรับคนที่มีอายุมากแล้วนั่นเอง <laughs> นี่นะเนี่ยครับ มันจะอร่อยมากเลยครับ แบบนี้นะ เนี่ย คือมันกินง่ายครับ รู้สึกว่าผักจะเหลือเหมือนเก่าแล้วเป๊ะนะ กินก็แมงนูนนะ วันหลังเอามาสักลิตรใหญ่ๆนะเป๊ะเนาะ
ก็จะได้แต่ละตัว
กว่าจะได้แต่ละตัว
ไข่กรอบอย่า
เหมาะครับไปเดี๋ยวไปนั่งกินกันครับ
ฟ้าก็ล่อง
มาห้องเราไปนะ ช่วงนี้มันได้สาบานอย่างกลัวครับ
ไม่ต้องกลัว
<laughs> บางท่านแพ้อาจจะคันนะครับ ตัวบอลแบลบอลบล็อกนะครับ คือผม2 ปีที่แล้วผมกินแล้วมันรู้สึกจะมีคันๆครับ เหมือนจะเป็นภูมิแพ้อย่างสักอย่างนึงนะครับ แต่ว่าปีนี้กินแล้วบะคันมันจะมีเป็นบางปีนะครับ ที่กินแล้วคัน มันคันก็ไม่ใช่แบบคันทุรนทุราย <laughs> คือมันจะยิบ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 แค่ประมาณว่ารำคาญประมาณนั้นนะครับ เวลาเราแพ้อย่างเงี้ยครับ จิ้มน้ำพริกข่านะแล้วจิ้มกับเนี่ย ก็อร่อยไปอีกแบบครับ
น้ำพริกขาเนี่ยกับ แมงนูนนี่มัน
เข้ากันครับ
เป็นกูกันเนาะ
เอาคั่วก็อร่อยครับ แมงจีนูนนะครับ แมงนูนนะครับ ภาษาเหนือ ถ้าเป็นทางอีสานก็แมงจีนูน ถ้าเป็นทางภาคกลาง เขาเรียกแมงนะ แมลงปีกแข็ง <laughs> ไปแล้วเนาะเพื่อนเนาะ พรุ่งนี้จะเป็นเมนูอย่างนั้นก็ต้องคอยติดตามครับผม จะเป็นเมนูแปลก เมนูหายาก หรือว่าเมนูบ้านๆ ก็ต้องคอยติดตามครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม ขอซดน้ำฮ้อนๆครับ
หมดใจหมดใจเลยล่ำดู
ปิดหลังกล้องจะห้าวเต็มที่แล้ว
มันจะเอาถ้วยแม่มันพอ
อ๋อ <laughs>